สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นพรานป่านะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคน ที่เข้ามารับชม มาล่าปวกครับ มาล่าปวกไปให้ไก่น้อย เป็นพรานป่าครับวันนี้พรานป่าล่าปวก เข้ามาในป่าแล้วครับ เดี๋ยวลองไปเดินหาดูกัน ตรงนี้ มีรอยเขี่ยด้วยครับ รอยเขี่ยไก่ป่าครับ ใหม่ๆเลยครับเมื่อเช้านี้ รกจัด เจออีกแล้วครับ ตรงนี้ก็มี นี่คือรอยเขี่ยนะครับ ไก่ป่ามาหากินแถวนี้ นี่ก็มี นี่ก็มี มีขี้มันด้วยนะครับ นี่ ขี้ไก่ป่าครับ แสดงว่าแถวนี้มีไก่ป่าอยู่ครับ เจอแล้วครับ สิ่งที่เราตามหา นี่คือปวกนะครับ เราจะขุดเอา ไปให้ไก่น้อยก่อนนะครับ นี่ครับ ได้แล้วหัวหนึ่ง ถึงจะเล็กไปหน่อย แต่ก็ เป็นอาหารเสริมของไก่น้อยได้ครับ ครับ สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ นี่ครับ ร่องรอยการเขี่ย โซนนี้น่าจะเป็นโซนหากินของไก่ป่านะครับ เนี่ย ขี้ไก่ยังอยู่อยู่เลยครับ เขี่ยยาวเป็นทางมานี่เลยครับ โอเค เราไปเดินหาปลวกกันต่อครับ ตามรอยเขี่ยของไก่ไปนะครับ ไก่ป่าก็ต้องไปหากินปลวกเหมือนกันครับเนี่ยตรงนี้ก็เขี่ย เจออีกหนึ่งแล้วครับ เดินตามทางไก่ป่ามาไม่ผิดหวังครับเจอแน่นอน ตรงนี้ก็มีรอย รอยเขี่ยครับตรงใต้ต้นไม้นะ ตามมาตามมาก็จะเจอ ปลวกหัวหนึ่งครับอืมเดี๋ยวขุดก่อนนะครับ นี่นะครับงัดขึ้นมาอย่างนี้เลย ดูปลวกครับ ขาดครับผม เนี่ย <laughs> ขาดเอาได้ไปหมดครับ ดูสวยๆนี่ ปลวกเน้น เจออีกแล้วครับแต่อันนี้ก็ เล็กเกินไปครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวรอให้มันโตก่อน รอยไก่เขี่ยเละๆเลยนะแถวนี้ สุดๆ นี่ว่าแล้วทำไมมีรอยไก่เขี่ย ก็มีปลวกอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ต้องมาวันหลังครับ ใหญ่มาก โอเคครับ ให้ชมภาพบรรยากาศ ของการเดินป่า มีแต่ยุง แล้วก็ต้นไม้ มี มีเถาวัลย์สวยๆ เหมาะมากกับการเอาไปทำงานศิลปะ สวยครับ วันสวยๆ แบบธรรมชาติธรรมชาติเลย นี่คือผลงานของการเข้าไปเดินหาปลวกวันนี้นะครับ เอามาสองหัวพอครับ กินได้สองวัน วันละหัว เออสำหรับไก่น้อยเท่านั้น สำหรับพวกลูกผสมพวกไก่น้อยครับ ให้กินปลวกได้มาสองหัว กินวันละหัวครับ บำรุงกันไป กินหัวอาหารด้วย กินปลวกด้วย โอ้เลี้ยงยากสุดๆ <laughs> คลิปนี้ก็ ลากันไปที่ หัวปลวกสองหัวนี้เลยครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ